สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม ซิ่งครับ มาครับเรามาชมรถขึ้นเขาแรงๆกันครับ ไปแล้วครับ คันแรกครับผม เช้าเช้า FM1A บรรยากาศหนาวๆครับผม มาแล้วครับคันที่สองครับผม มาแข่งกันแล้วครับผม นี่ดูความแรงครับผม วัดเฟืองกันเช้าๆไปเลย อีซูซุครับผม หล่อๆครับผมเช้าๆวัดเฟืองกันยามเช้าครับ อยู่ที่หน้าเขาพ่อวอครับผม ไปครับมากันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงศาลเจ้าพ่อพะวอครับผม เดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมก็ได้วิ่งมาตื่นขึ้นมาประมาณ ตี 3:30ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม มาชมบรรยากาศยามเช้าๆด้วยกันครับผม นี่แหละครับ ของไหลมาหน้าหมดเลยอะ่ะ พักรถกันหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับผม มาแล้วครับ คันนี้เป็นแม่ลูกครับผม วัดกำลังกันเลยครับ วัดกำลังกันเลย นี่วัดกำลังกันเลยครับ จัดกันต่อครับ เช้าๆครับ รถตะกร้าครับผม โอ้สีสดมากเลยครับ คันนี้เป็นฮีโน่ FL8J ครับผม อย่างแรงครับผม อันนี้เป็นฮีโน่ครับผม คันต่อไปครับผม นำร่องมาด้วยเสียงแล้วครับผม นำร่องมาด้วยเสียงแล้ว มาวัดกำลังกันเช้าๆครับผม ดูท่าน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะ นี่ครับ แรงเหลือๆครับ สแกนเนียตามตูดมาด้วยสแกนเนียครับผม อึบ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 เอ้ย นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม ก้าวเจริญชัยขนส่งครับผม ตามด้วยรถน้ำมันสแกนเนียครับผม นี่ครับผม วัดกำลังกันที่แม่สอดนี่แหละครับ ไปแล้วพอหลุดเขาได้ส่งกันแล้วครับผม ส่งกันใหญ่เลย รถรัวครับผม นี่ส่งขึ้นมาแล้วครับโอ้ยังโหดครับผม ส่งเขาขึ้นมาเลยคันนี้ โอ้ โอ้เสียงเทอร์โบหอนเป้าเลยอะ มาแล้วครับ ดูท่าน่าจะหนักน่าดูครับผมคันนี้ เสียงเครื่องหอนๆเลยครับ วัดกันที่ความแรงครับผม กำลังจะตกไม่ตกก็มาดูกันที่ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ รถเมืองตากครับผม กำลังเรือๆครับผม ดูท่าน่าจะสองไม่สองก็หนึ่งครับผม พระจันทร์สวยงามมากเลยครับเช้านี้ครับผมบรรยากาศก็เย็นๆจับใจ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินของ ศาลเจ้าพ่อพระวอนะครับ ที่ยืนถ่ายทำกันอยู่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราชมคันถัดไป ว่าจะแรงจะดัน ดีขนาดไหน ส่วนฝั่งนี้ก็ดันลงเลยครับ รถไก่ครับผม มาต่อด้วยคันนี้ครับผม นี่ครับ รถเมืองตากไม่ต้องห่วงครับ แรงทุกคันครับผม แต่งมาดันเขาโดยเฉพาะครับผม เฮ้ย เที่ยวนี้มาพลาดเลยครับ กะว่าจะมาหาเสี่ยโต้งซะหน่อย เสี่ยโต้งเจ้าพ่อเมืองตากครับผม เที่ยวนี้พลาดเลยผม โทรหาบอกเสี่ยโต้งอยู่ไหน เสี่ยโต้งบอก ผมอยู่พิษณุโลก ผมจะไปเพชรบูรณ์ จบเฮเลยครับงานนี้ อุตส่าห์ว่าเที่ยวนี้ยังไงได้มาเจอหน้าเสี่ยโต้งแน่นอนเลย เที่ยวนี้ก็เลยไม่ได้เจอเลย เฮ้ย เสี่ยโต้งเลยบอก มาจัดบนเขาเลยครับ ผมก็เลยมาประเดิมเปิดหัวคลิปแรกเวลาตี 5 ครับผม จัดให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาชมวิวครับผม ชมวิวบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวตอนนี้มา เดี๋ยวเรามาชมรถดันเขากันสักหน่อย วัดความแรงจะมีรุ่นอะไรสวยๆ เด็ดๆ ครับผม วัดกันที่ความแรงนี่แหละครับ นี่ครับมาแล้วครับ คันนี้ โดมิเนเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดครับผม FC 9J หน้าแดงตุ๊กตามิชลิน 3 ตัวครับผม รถเมืองตากอีกแล้วครับผม นี่ครับ มาพร้อมเสียงครับผม มาพร้อมเสียง มาพร้อมเสียงครับผม แต่ไม่รู้จะรุ่นอะไรครับผม เอา นี่ครับ 10 ล้อครับผม มาพร้อมเสียง มาแล้วครับ นี่ครับ วัดเฟืองกันเช้าๆเลยครับ เช้าๆอากาศดีๆครับผม ไปแล้วครับ แม่ลูกครับผม FXZ 360 คันนี้วอลโว่ครับ พักก่อนครับ ไม่ไหวครับ นี่ครับ พี่ใหญ่บอกไม่ไหวจอดก่อน โกสมพีการยางครับผม ขอจอดนอนก่อนครับผม ไม่ไหวรถแมคโครครับผม ศูนย์กระจายสินค้าแมคโคร ขออนุญาตด้วยครับ ขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะครับ รอชมคันถัดไปครับผม มาแล้วครับ จัดแบบสูงๆแล้วครับคันนี้ โอ้โห นี่ครับ ดันกันใหญ่เลยครับ โอ้ยมันครับ โอ้ครับดันตูดกันใหญ่เลยครับ เอาแล้วครับ ไม่มีใครได้เปรียบ ไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครยอมใครครับผม นี่ครับผม รวมความมันครับผม โอ้เด็ดครับคันนี้สุดยอดครับผม อัดกับที่หัวสั่นเลยครับ เอ้ยไปแล้วครับ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหวเอ้ยไหวครับผม มาปิดท้ายด้วยคันนี้แล้วกันครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพี่บ่าวก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม